สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามา เบิ่งช่องพรรณีพาชม สิพามาชมดอกไม้งามค่ะ มาเด้อค่ะ ผู้ใดอยากได้ดอกไม้งามไปปลูกประดับก็ได้ ไม้ดอกไม้ประดับ มีหมดทุกอย่าง มาชมอีกก่อน นั่นล่ะ ชมหลายรอบแล้วล่ะ หากอยากชมอีก สวยงามเนาะ เห็นยามใดก็อดบ่ได้เว้ย แต่ที่สิถ่ายคลิปก็ได้ ค่ะ โอเค หลายคักค่ะพุ้นนะ พันธุ์ไม้ค่ะ ไม้ประดับ ไม้กินผล ขายดีติเนาะล่ะ เออ กะจังว่า ขายดีอยู่แล้ว ตามที่เบิ่งก็ได้ ผ่านไปผ่านมาเห็นลูกค้า ค่ะ ดอกกุหลาบ งามงามเด้ค่ะ ดอกกุหลาบนี่ค่ะ เบี้ยมะละกอ เบี้ยมะละกอ เบี้ยมะละกอค่ะ นี่พันธุ์บักม่วงค่ะ ฝนลงมาแล้ว มาเด้อค่ะ เอาพันธุ์ใหม่ไปปลูกเด้อ ค่ะ สีอันนี้แม่นหยัง กระท้อนติ อ๋อ กระท้อนก็มีค่ะ กระท้อนก็มี นี่แม่นพริกไทยหรือค่ะเนี่ย พริกไทย นี่ค่ะ พร้าว นี่บักกอก มะกอกนะคะ มะกอกบ้างค่ะ ที่พาชมรอบๆ เด้อค่ะเนาะ หาพี่น้องสนใจว่าสิว่ามีหยังแน่นอ ว่าสิว่า ก็เลยพามาเบิ่งค่ะ ค่ะ ก็บ่รู้แม่นหยัง ต้นคูน อันนี้เงาะค่ะ ว่า ราคาพันธุ์บักม่วง มะม่วงค่ะ พุ้นนะ หลายๆ โอ้ เป็นตาสะออน ค่ะ ก็บ่รู้ว่าต้นหยัง อันนี้ละมุดหรอวะค่ะ นี่ละมุดค่ะ โอ้ หลายหลาย สะออนเด้ สะออนพันธุ์ใหม่ นี่ละมุดนะคะ อันนี้คือมาใหม่เนาะค่ะเนาะ หมูนี่มาใหม่ติน่ะล่ะ เออพุ่นน่ะหมูนี่เอามาลง ต้นเท่าไหร่หมูต้นน้อยเนี่ยล่ะ30 บาทพอซื้อ บ่แพงค่ะ นี่ค่ะ มีทุกอย่างเด้อค่ะพุ่นน่ะ พุ่นนะคะแม่นเมิดเป็นร้านใหญ่ที่สุดในเขตนี้เลยค่ะ พวกกระถางก็มีเด้อค่ะกระถาง ปุ๋ยดินค่ะสำหรับ บำรุง ต้นไม้ ค่ะ ค่ะเชิญเด้อค่ะเด้อผู้ใดสนใจ ติดถนนใหญ่ค่ะเยื้องกับโรงเรียนบ้านลาดใหญ่ นี่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลย พามาฟังทางนี้อีกเนาะค่ะ ทางนี้เป็นเฟื่องฟ้าค่ะ เป็นเฟื่องฟ้าค่ะ นี่ค่ะเนาะ เชิญนะคะเด้อผู้ใดสนใจดอกไม้พันไม้ ไม้ประดับไม้กินผล มีทุกอย่างนะคะ มีบริการทุกอย่างค่ะ คลิปนี้จบไปเท่านี้ก็เนาะค่ะเนาะขอบคุณที่ติดตามช่องพรรณีพาชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ